ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
โอ้มาไอ slow bar ครับมา slow bar ครับมา
slow bar นะคะเอ๊ะ
slow bar
slow bar ต้อง เป็นกาแฟหรือว่าเป็นอะไร
slow bar ยาดอง
สบายยาดอง
ดีคะ
อันนี้ต้อง
อันนี้ slow bar indy coffee
มาชิมเมนูครับไม่ทราบว่าที่นี่มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
เมนูอะไรคะเดินเข้าไปเลยค่ะเอ๊ะเมนูอะไรนะ
เออเอาเลยครับ
เมนูใบตองไปนำใบตองต่อ
เออเข้ามาแล้วส่ง
มา
เอาพี่แชมป์เข้าไปเห็ดกันดูพี่แชมป์
เมนู
มีอะไรคะที่นี่มีอะไรคะโอ้น้อง
เนื้อ
มีเมนูอะไรแนะนำ
พีมก็มาด้วย น้องพีม
กล้วยอบกล้วยอบลมร้อนค่ะ
กล้วยอบลมร้อนนะคะ
เออ
ของที่นี่ใช่ไหมคะนี่กล้วยอบลมร้อน
ยังใช้ชื่อสารคามอยู่เลยอันนั้น
<laughs> สารคามเลย
โซล่า ได้แบบนั้นอ่ะ
ใช่นะคะมากับคุณครูภาษาอังกฤษนะ
อร่อยมากเลยนะคะ
ครับ
สั่งอะไรคะวันนี้
ต้องลองนะคะ
อันนี้จะต้องทดสอบชาเขียวเลยนะครับ
เออ
ได้ครับชาเขียวครับ
ชา
ครับ
เดี๋ยวเอานี้ให้เด็กน้อยก่อน
เขียว
อันนี้ให้เด็กน้อยลองดู
ชาเขียวหวาน หวาน
หวานน้อย
60%นะคะ
60%ถ้าหวานน้อยขาดทุน
เอา 50
กลัวจะเป็นเบาหวาน
เอา50
ค่ะ
ถ้าหวานน้อยขาดทุนนะ
เอา 50
นะคะสนุกสนานนะคะวันนี้
เดี๋ยว
มากับ
มันแข็งที่มันล็อก
คุณยายนีนะคะ คุณยายดารุณีอยู่ข้างนอก คุณยายดารุณีเชิญค่ะเร็ว คุณยายดารุณีอะไรดีคะ
ฉันจำเราไปทำไหมหรือ
คุณยายดารุณีรับอะไรไหมคะเอ้าคุณยายดารุณีหายไปแล้ว
สวยนะนี่
นี่มากับน้องพริมนะคะ
อะไรนะ
น้องพริมคน
ไปไงลูกยกมือ
ได้
สวย
ทักทาย
บรรยากาศ
นี
หน่อยลูกเดี๋ยว่ทักทาย
มากๆเลย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
น้องพิมชอบไหมคะ
ทักทาย
สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะชื่อน้องพิมใช่ไหมคะ
ชอบไหมคะ ค่ะ
อายุกี่ขวบคะ5 ขวบโรงเรียนอะไร
ค่ะ
ห้า
คะ
5 ขวบค่ะ
ขวบค่ะเลยลูก
โรงเรียนอะไรนะคะ
โรงเรียนชานค่ะ
โอ้เก่งมากเลย วันนี้มากับใครคะน้องพิม มากับคุณแม่คุณแม่คนไหนคะ คุณแม่คนสวยนะ คุณแม่จี๊ดใช่ไหมคะ โอ้ทราบข่าวว่าคุณแม่เป็นคุณครูเหรอคะ คุณครูสอนวิชาอะไรลูก ภาษาอังกฤษด้วย มากับพี่สุดสวยนะพี่ชื่ออะไรนะคะ
กอไผ่
พี่กอไผ่แม่ชื่อจิ๋มค่ะเจ้ย
กอไผ่ค่ะ มีแม่
โอ้โห แม่ชื่อจิ๋มค่ะพวกเรา
แอบมีลูกไว้ด้วย
โอ้โห คนไหนที่มีแม่ชื่อจิ๋มจะสวยทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ทราบว่าน้องพิมพ์ชอบกินกล้วยหนึบไหนกล้วยหนึบลองหยิบดูคะ
ไหนลูกกล้วยเหนืออยู่
ได้หนึ่งค่ะ
ไหนกล้วยหนึบอยู่นี่เร็วๆเข้ากล้วยหนึบไม่เป็นไรคุณแม่หยิบให้น้องก็ได้ค่ะ
ไหนลูก เอาหยิบลูกหยิบมาดู เอาแม่หยิบให้น้อง
ค่ะ
นี่ นี่คุณแม่ก็จะเปิดกล้วยหนึบให้ลูกนะคะทีนี้
อืม
เปิดชิมนะคะ
นะคะเปิดชิมนะคะลองดูนะคะ
อืม
พรีเซนเตอร์เราเดินทางมาจากมหาสารคามนะคะ University หรือเปล่าคะ
พื้นที่ปลูกเลยพื้นที่ปลูกเลย
โอเคพื้นที่ปลูกเลยนะคะอ้าว
ค่ะ
ลองชิมดูค่ะนี่
โอ้ยอันนี้กล่องอย่างดีเลยนะนี่
เด็กไม่โกหกนะคะ
อันนี้กล่องอย่างดีเลย
น้องกอไผ่ก็ไม่โกหกนะเพราะว่าคุณแม่ชื่อจิ๋มฮะไม่โกหก
ต้องชิมต้องชิมครับ
อ้าวกอไผ่
กอไผ่มาได้แล้วค่ะ
อร่อยครับอร่อยอร่อยไม่หวานมาก
โอเคอร่อยนะคะไม่หวานมากนะคะ
ไม่หวานมากพอดีเลย
ถ้ากล้วยหวานก็หวานแหละครับ
ใช่แล้ว
คนคน
ใช่
เพราะไม่ได้เติมอะไร
ป่วยเบาหวานทานได้ค่ะ
คนเบาหวานทานได้ไหมคะคนเบาหวาน คนเบาหวานทาน
ทานได้ครับทานได้
มาคุณหมอคะคนเบาหวานทานได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นการหวานจากธรรมชาติใช่ไหมคะ
เพราะมันไม่หวานมาก อันนี้ก็ซูเอพอดี ใช่ครับ
โอเค
ถามพอดี
เห็นไหมพวกเราคุณหมอยังบอกว่า หวานได้นะคะสำหรับคนเป็นโรคเบาหวานนะคะ เพราะธรรมชาตินั่นเอง
อืม หวานพอดี
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะน้องพีมบ๊ายบาย
มา
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเย้ ไปดูตัวเองใน
ว่า
YouTube นะคะเย้